วันนี้ได้มาดูบ้านหลังที่ search หาแล้ว ตรงนี้คือจะเป็นหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีต้นไม้ อยู่หน้าบ้าน มีต้นเมเปิล นะ อันนี้หลังบ้านข้างบ้าน โอ้ บ้านกว้างอยู่นะเนี่ย สนามหญ้า โรงรถ ได้2 คัน ตรงนี้นะ อันนี้ข้างบ้าน ตรงนี้จะเป็น กาลาดหลังบ้าน โอ้ บ้านกว้างอยู่ ตรงนี้อยู่ที่หลังบ้าน จะเป็นสนามหญ้า บ้านหลังนี้ล้อมกำแพงเรียบร้อยแล้ว เป็นกำแพงไม้ ส่วนข้างหลังตรงนั้น เขาจะ ราด เทคอนกรีตที่เป็น แผ่นๆนะครับ อันนี้ ทางขึ้นหลังบ้าน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวหรือห้องอเนกประสงค์ หลังบ้านเพื่อนบ้านนะครับ หมู่บ้านภายในรอบๆหมู่บ้าน จอดรถได้2 คัน
Let's see.
Yeah, I think they are, yeah. They are still.
โอ้ ก็มีกลิ่นนะ กลิ่นอาหารอินเดีย
You can either take out or
เออบ้านเขาก็สวยนะ
Really big countertop. It's really nice.
ตรงนี้โซน living area ห้องรับแขก เออ บ้านสวยนะเนี่ย
Very nice. Beautiful home.
ตรงนี้เป็นไม้ ใช่ครัวคือได้เลยอะ ตรงนี้จะเป็นห้องกินข้าวนะครับ เมื่อเราเดินประตูเข้ามา เดินเข้ามาจากประตู ก็จะเจอในส่วนนี้แล้วก็เป็นห้องกินข้าว แขกต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นครัวเปิดแบบฝรั่งนะครับ โอ้ so big.
Another living area.
This one ก็เป็น living area อีกนะครับ
Here is a half toilet bathroom.
อ๋อครับ
Half toilet. Toilet. Yeah.
True Colors
And that's the basement.
อ๋อ basement.
Yeah. We can go down. You're good. You're good.
ตรงนี้ basement อ๋อ อุ้ยนก ตรงนี้ basement เขาปูพื้นใหม่แล้วนี่ โอ้ No basement finish, right?
Yeah, it's not finished, but
Not finished.
it's not finished, but it's nice.
But uh-huh.
All you gotta do is just the wall.
Just do if we need look like a separate room, we need
Yeah. You just need to,
wall, do wall, right?
yeah, wall.
ตรงนี้คือ basement นะครับ basement สำหรับไว้ปาร์ตี้ อันนี้เขาทำใหม่นะเนี่ย
ใช่คือพื้นทำดีแต่ดูนี่ดิ
เออ แต่ถ้าทำเป็นห้องก็น่าจะได้เนาะ แต่ว่า มันไม่มี
This is the storage area.
ไม่มีห้องน้ำ
ไอ้ฮะ
Storage area.
อ๋อ storage
อ๋อ store area อ๋อ
Yeah, this is also a basement.
that's why.
You have a furnace on that side,
อ๋อ
sump pump. Okay. So this is also kind of like a big basement.
Big bed. I would like to know if we need do like a restroom.
Little birds. <laughs> Yeah, I mean you have to do that. And I don't see. Let me see. If you wanted to add the restrooms.
ไม่น่าได้
Yeah, I don't see.
อ๋อเขาเลี้ยงนกด้วยวะอ๋ออันนี้ก็เป็นอันแอร์ฝ้า แต่เขาทำอันนี้เสร็จแล้ว
เหลือแค่ทาสี
เหลือแค่ทาสี
แต่ที่บู
อันนี้เป็นห้องทำงาน จากชั้นสองนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
วันที่ใหญ่มาก
ไหนโอ้อ๋อมีเครื่องซักผ้าสองอัน
ไม่เกี่ยวนี่ของเขาต้องมูฟออกหมดอยู่แล้ว
I would like to know if we buy, suppose we buy, they got look like a dryer and wash.
Oh, they have two different. We can ask.
อ๋อ
Yeah, we can ask for them.
เขาต้องมูฟเป็นแบบ empty empty
อุ้ยห้องใหญ่นะ
โอ้ห้องน้ำหรูมาก
It's beautiful. This one is master bedroom. อันนี้วิวในห้องนะครับ โอ้ สวยมาก
อันนี้สวยมาก
อันนี้ก็จะเป็นเพดานฉลูแล้ว โอ้ my god
อันนี้สวยมาก
ว้าว อันนี้จะเป็น walk in closet โอ้ ชุดเขายังไม่ move ออก อันนี้ walk in closet อันนี้ห้องน้ำอ๋อ เขาจัดเป็นแบบโซนดีเนาะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้ก็เป็น walk in closet โอ้ มา
คือแบบเป็นห้องใช้ได้แบบ
หลังบ้าน
โห
And yeah, this is
But basement no finish.
yeah. Yeah.
This one in area Groveport, right?
Yeah, Groveport.
อ๋อ อีกห้องหนึ่ง
โหหลังนี้ให้
หลังนี้ให้ใช่ ให้เลย สวย Another bedroom. ห้องอันนี้ใหญ่จริง
เออทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนี้อ่ะ
Clean Start เอ๊ะ หรือว่าเขาตั้งเป็นระบบเลยวะ เนี่ย
ไม่เกี่ยวเนี่ยมันการติดตั้งเฉยๆท่อน้ำก็มาต่อเฉยๆแต่พอเขามูฟของทุกอย่างออกไปแล้วบ้านมันก็โล้น ส่วนมีบ้านไฟโล่งไปครบหมดเลยอ่ะไม่มีตัวไหนต้องแบบติดเลยอ่ะ
สีก็ได้เนาะ
อืม
สีบ้านนะโอเค
สีใช้ได้เลยอ่ะ